สวัสดีค่ะ วันนี้เซลก้อยจะพาดูรถรอบๆร้านนะคะคูโบต้าบ้านดุงจังหวัดอุดรธานีจ้า ร้านเปิดทุกวันนะคะจ้ะลูกค้าคนไหนสนใจรถรุ่นมือหนึ่งมือสองนะคะ ก็ติดต่อมาได้เลยจ้า เดี๋ยวเซลก้อยพาตามดูรถจ้า ตามไปเลยจ้า เดี๋ยวเซลก้อยพาดูรถรอบๆร้านนะคะ ร้านเราก็มีพื้นที่ใหญ่มากค่ะ เดี๋ยวเราต้องขับรถกอล์ฟนะคะ ถ้าเป็นรถมือสองก็จะเอามาเข้าที่โรงซ่อมก่อนจ้ะ ก็จะเก็บรายละเอียดทุกอย่างนะคะ ตรวจ 200 จุดจ้ะ รถมือสองมั่นใจได้เลยจ้า เราตรวจใหม่นะคะ ตรวจ 200 จุดจ้ะ เปลี่ยนแบตใหม่ค่ะ เปลี่ยนแบตใหม่ เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องนะคะ จ้ะ เปลี่ยนถ่ายของเหลว ส่วนนี้ก็จะเป็นโซนช่างพ่นสีนะคะ รถสวยขนาดไหนเราก็มีการเก็บรายละเอียดค่ะ การซ่อมฐานค่ะ ฐานรุ่นไหนที่ใช้ไม่ได้นะคะ เราก็จะเอามาดัดแปลงซ่อมใหม่ให้ใช้งานได้ปกติค่ะ อันนี้พูดถึงรถมือสองนะคะ โซนนี้ก็จะเป็นฐานจ้า เป็นฐานเป็นอุปกรณ์มือสองนะคะ ใช่จ้า รถมือสองแล้วก็พร้อมอุปกรณ์มือสองเราจ้ามีทั้งฐานบุกเบิกฐานทวนค่ะ รถคันนี้เป็นรถ 40 แรงค่ะ รถ 40 แรงมือสองนะคะ ตอนนี้ก็รอส่งค่ะ เก็บรายละเอียดเรียบร้อยแล้ว เมินด้วยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นอุปกรณ์มือหนึ่งมือสองนะคะ ที่ร้านเราก็มีค่ะ ผานบุกผานทวนโรตารี่ค่ะ ครบครันเลยค่ะ ลูกค้าท่านใด สนใจอุปกรณ์ต่อพ่วงนะคะ ก็ติดต่อมาหาเซลก้อยได้เลยค่ะ มีทั้งมือหนึ่งมือสองนะคะ ร้านเราครบสูตรเลยค่ะอุ่นใจได้เลย จ้าเดี๋ยวพามาดูรถเกี่ยวนะคะรถเกี่ยว อันนี้ก็จะมีรถเกี่ยวจ้ะรถเกี่ยวมี C93 นะคะ DC93 ค่ะ ตอนนี้รอลูกค้ารับอยู่นะคะ โปรโมชั่นเดือนมิถุนาเดี๋ยวลูกค้าท่านใดสนใจนะคะ ไม่ว่าจะเป็นลูกค้าเก่าลูกค้าใหม่นะคะ ก็ติดต่อมาสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้เลยค่ะ จ้ะโซนนี้ก็จะเป็น L50 คานบนนะคะ ดาว 20,000 30,000 ได้เลยค่ะ อุปกรณ์ 3 อย่างนะคะ โซนนี้ก็จะเป็นรถไถนะคะ รถไถมือหนึ่งจ้ะ50 แรง 40 แรงค่ะ รุ่นนี้เป็น 40 แรงใหม่ค่ะ พร้อมส่งจ้ะ ตอนนี้รอเลิกค่ะ แล้วก็จะเป็น L32 นะคะ นี่ค่ะคันฟรีดาวเลยค่ะ อุปกรณ์ 3 อย่างจ้ะ ก็จะมีใบมีดดันดินฐาน 5 แล้วก็โรตารี่นะคะ รับรถฟรีดาวไปเลยค่ะ ส่งถึงบ้านฟรีนะคะ จ้า ส่งทั่วไทยเลยจ้า ค่างวดรายละเอียดต่างๆ ติดต่อมาสอบถามได้เลยนะคะ อันนี้ก็เป็นรถรุ่น 40 แรงจ้า อุปกรณ์ 3 อย่างฟรีดาวได้เลยจ้า ต่อมาเป็น 50 แรงนะคะโซน 50 แรงจ้า รถใหม่จ้า อุปกรณ์3อย่างรับรถฟรีดาวน์ได้เลยจ้า จ้าทางนี้นะคะก็จะเป็นรถบุ้งกีค่ะ รับรถ 30,000 40,000 ได้เลยนะคะ รถบุ้งกีเกษตรจ้ารถคันนี้ แล้วก็จะเป็นรถรุ่น B จ้ารถรุ่น B จ้ารถมือหนึ่งนะคะ ต่อมาเป็น 50 แรงคานบนค่ะ อุปกรณ์ 3 อย่างรับไปเลยจ้า 20,000 ได้ แล้วก็มาโซนรถมือสองนะคะ 40 แรงมือสองค่ะ อุปกรณ์ 2 อย่างก็จะมีใบมีดแล้วก็ผานให้ 1 ตัวนะคะ รถคันนี้ยังตามสภาพอยู่นะคะ หลังจากที่ลูกค้าจองก็จะมีการปรับ สภาพให้ใหม่ค่ะ 40 แรง 400,000 กว่าบาทค่ะ ดาวเริ่มต้นที่ 40,000 50,000 ได้นะคะ ลอง สอบถามรายละเอียดมาได้จ้า ติดต่อมาหาเซลก้อยได้เลยจ้า เป็น 36 แรงค่ะ รถคันนี้เป็น 36 มือ 2 จ้า ราคาอยู่ที่ 380,000 นะคะ ดาวอยู่ประมาณ 80,000 บาทค่ะ ผ่อนได้ 6 ปี ตกปีละ 57,000 บาทนะคะ ผ่อน 6 ปี ค่างวดก็มีงวดย่อยด้วยจ้า รถยังตามสภาพอยู่นะคะ หลังจากที่จองก็มีการปรับสภาพให้ใหม่จ้า ติดต่อมาได้จ้า ต่อมาเป็น 47 แรงจ้า L47 SP จ้า รถมือ 2 จ้า ยังไม่ปรับสภาพจ้า รถคันนี้ ราคาอยู่ที่ 510,000 บาทจ้า ดาวที่ประมาณ 70,000 80,000 นะคะ ผ่อนได้ 6 ปี สวยๆค่ะ สงสัยพ่นสีมาแล้วนะคะ แต่ว่าก่อนส่งเราก็จะมีการปรับสภาพให้ตรวจเช็คให้ใหม่รอบคันจ้า 4708 DT จ้า เป็นใบมีดคานบนค่ะ ราคาสดอยู่ที่ 390,000 นะคะ ดาวเริ่มต้นได้ที่ 90,000 ผ่อนอยู่ที่ 2 ปีจ้ารถคันนี้จ้า จ้า ค่ะท่านใดสนใจนะคะ ไม่ว่าจะเป็นรถรุ่น B รุ่น L รุ่น M นะคะติดต่อสอบถามเข้ามาได้เลยจ้า เดี๋ยวพาไปดูอุปกรณ์ต่อพ่วงนะคะ 5,000 นะคะ ได้ผ่านใหม่เลยจ้ะ นี่ค่ะ เดี๋ยวลงไปถ่ายใกล้ๆเลยนะคะ ก็จะเป็นรถ มือสองนะคะ ที่ไม่มีผานมากับรถนะคะ อันนี้ก็จะเป็นผานรุ่น 36 40 แรงจ้ะ ไปมีด 22 นิ้วนะคะ เป็นผานแมคเคเขาเรียกผาน 5 แมคเคจ้ะ เหมาะสำหรับรุ่น32 36 40 แรงจ้ะรถใช้ผานรุ่นนี้จ้ะ เพิ่มเงินมาอีก 5,000 บาทนะคะ ได้ผานใหม่ไปเลย ส่วน ผาน รุ่น47 แรง 50 แรงนะคะ ก็จะเป็นผาน 5 รุ่นนี้จ้ะ ใบผาน 24 นิ้วค่ะ ใบผาน 24 นิ้วใช่หมดเลย 24 นิ้วนะคะ ตัวนั้นก็ใช่จ้ะ 24 นิ้ว ส่วน 22 นิ้วเป็นรุ่นเล็กค่ะ 36 40 แรงจ้ะ โอเคนะคะ หากลูกค้าท่านใดไม่ชอบผานมือสองนะคะ ก็จะมาเป็นผานใหม่ยี่ห้อนี้จ้ะเพิ่มเงินมาอีก 5,000 บาทก็ได้ผานใหม่เลยจ้า อันนี้สำหรับรถมือสองนะคะ โรตารี่ค่ะ โรตารี่ RX 183 นะคะ RX 183 เมตร 83 เซนรุ่นนี้ก็จะใช้อยู่รถที่ 47 แรง 50 แรงจ้า ต่อมานะคะ เป็นผานจ้า ก็เป็นผาน 5 จ้ะ DH 225E เป็นผานรุ่น 36 ค่ะ 36 40 แรงใช้ร่วมกันได้เลยนะคะ ส่วนต่อมาค่ะ DH 246F ค่ะ เป็นผานรุ่น 47 แรงกับ 50 แรงจ้า หากลูกค้าท่านใดสนใจเป็นผาน 6 นะคะ รุ่นเดิมเลยค่ะ รุ่นเดิมเลยค่ะ ตั้งแต่ 47 แรงใช้กับ 50 แรงได้ค่ะ ราคาก็จะอยู่ประมาณ 46,300 บาทนะคะ ผานบุกเบิกจ้ะ ผานบุกเบิก DP 224 DP 224E ค่ะ เป็นผานของรุ่น 36 กับ 40 แรงจ้า ราคาอยู่ 38,000 บาทนะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเรามาดูเป็นผาน บุกเบิก 47 แรงนะคะ ใช่จ้ะ ตัวนี้เป็นผานบุกเบิกนะคะ DP 224F นะคะ ราคาอยู่ 41,000 บาทจ้า เป็นรุ่น 47 แรง 50 แรงใช้ร่วมกันได้เลยจ้า เดี๋ยวนี้ค่ะ RX 165 เป็นรุ่นของ 32 แรง 36 แรง 40 แรงค่ะ ราคาอยู่ที่ 57,000 บาทนะคะ รุ่นนี้เป็นที่นิยมมากเลยจ้ะ RX 165 โอเคค่ะ หากลูกค้าท่านใดสนใจอุปกรณ์ต่อพ่วงนะคะ ที่ร้านเราก็มีครบค่ะ ลูกค้าสอบถามมาได้เลยนะคะ อุ่นใจได้เลย ซื้อรถไปแล้ว อุปกรณ์ไม่ครบ ก็มาหาเราที่ร้านได้เลยจ้าคูโบต้าบ้านดุงจังหวัดอุดรธานีนะคะ เดี๋ยวก้อยพาดูรถ MU49 นะคะ มีลูกค้าสนใจอยากดูMU49 จ้ะ เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวก้อยพา ไปดูรถกันค่ะ จอดอยู่ที่ไหนเอ่ย MU49 พอดีเลย ลูกค้าอยากเห็นรถ 49 แรง อันนี้คือเซลล์ต่อนะคะ
ครับสวัสดีครับผม
ค่ะ
แป๊บนึงนะครับ
เซลล์ต่อนะ มีกุญแจอยู่เนาะ
มีอยู่ครับผม
เดี๋ยวลองขับออกมาให้ลูกค้าดู เดี๋ยวบอกราคาก่อนก็ได้ค่ะ รถคันนี้ราคาดาวเริ่มต้นได้ตั้งแต่กี่บาทคะ
ถ้าดาวปกตินะครับอยู่ที่140,000 บาทนะครับแล้วก็จะมีช่วยดาวครับผมที่เหลือรับรถอยู่ประมาณแสนต้นๆหรือว่าประมาณ 90,000 บาทประมาณนี้นะครับผม
ค่ะ รับรถประมาณ 90,000 บาทนะคะ ไม่ถึงแสน เดี๋ยวรายละเอียดค่างวดล่ะคะ ประมาณเท่าไหร่คะ
ตัวนี้นะครับผม มีงวดย่อยเดือนละ 3,000 นะครับผมแล้วก็งวดรายปีอยู่ประมาณ 160,000 นะครับผม จะอยู่ประมาณนี้ครับผม
เดือนละ 3,000 งวดรายปีอยู่ 160,000นะคะ ผ่อนนานได้กี่ปีคะ
อยู่มีระดับอยู่ประมาณ6 ปี 7 ปีครับผม
อ๋อค่ะ ตอนนี้มีนานสุดที่ 7 ปีได้นะคะ จ้ะ เดี๋ยวเซลล์ต่อขับรถให้ลูกค้าดูหน่อยค่ะ
ได้
MU 4902นะคะ เป็นรถรุ่นใหม่ค่ะ ก็เหมาะกับงานไร่มากกว่านะคะ เหมาะกับงานไร่ค่ะ เดี๋ยวให้เซลล์ต่อบอกคุณสมบัติรถรุ่นนี้นะคะ เดี๋ยวรอแป๊บนึงค่ะ 4902ค่ะ
ผมจะบอกคุณสมบัติของ MU49 นะครับผม ชุดด้านหน้าเลยเริ่มต้นจากชุดด้านหน้านะครับผมใบมีดดันดินนะครับผม ความกว้างอยู่ที่1.90 เมตรนะครับตัวนี้จะกว้างอยู่นะครับงานดันงานไล่นี่โอ้โหเหมาะสมมากเลยครับผมตัวนี้ก็มีกระจังหน้าครับผมคือฟอนต์การ์ดตัวนี้ครับผมกันกระแทกกันกิ่งไม้อะไรประมาณนี้ครับผม แล้วก็ล้อยาง จะดูใหญ่ดูกว้างนะครับผมตัวนี้ครับผม เหมาะสมกับงานไร่ครับผมยางหลังก็ใหญ่ครับผมตัวนี้แล้วก็บังโคลนครับผมบังโคลน ที่ออกแบบมาแบบโฉมสวยงามนะครับผมตัวนี้รูปแบบสวยงามมากครับผมบรรจุน้ำมันได้ถึง60 ลิตรนะครับตัวนี้ แรงม้าอยู่ที่ 46.5 ครับผมตัวนี้ แรงอยู่นะครับผมใกล้เคียงกับตัว57เลยตัวนี้ มาดูด้านหลังกันครับผมด้านหลังนี้ก็ จะบอกเลยว่าตัวนี้ดูแข็งแรงมากครับผมใส่ฐาน ได้ถึงใส่ฐานตัวเดียวกันกับตัว70แรงได้ครับผม57 70 60ครับผมตัวนี้ได้หมดครับผม จะแข็งแรงครับอยู่ช่วงหลัง
อุปกรณ์ใช้ร่วมกันกับรุ่นไหนบ้างคะเซลต่อ
อุปกรณ์นะครับจะใช้ร่วมกันกับตัว 60 55 70 57 กับ 70 นะครับ ใช้ร่วมกันได้โรตารี่ก็อยู่ประมาณ2เมตร20ครับผมใส่ได้ครับผมใหญ่ๆเลยครับผมตัวนี้
ค่ะ โรตารี่ RX 220C นะคะ2เมตร20เซนโรตารี่ราคาอยู่ประมาณ 75,500 บาทค่ะโรตารี่ โอเคค่ะเดี๋ยวให้เซลล์ต่อฝากเบอร์นะคะ
เดี๋ยวผมจะฝากเบอร์นะครับผมเบอร์โทรศัพท์0610231166นะครับผมถ้าเบอร์ไลน์นะครับ0903309708นะครับผม
ขอบคุณค่ะ อันนี้ก็คือเซลล์ต่อนะคะ อยากรู้รถรุ่นไหนนะคะ ก็สอบถามมาได้เลยบ้านดุงค่ะ มีรถหลากหลายคันให้เลือกนะคะ ไม่ว่าจะเป็นมือหนึ่งมือสองนะคะ รถ MU49 ค่ะ สนใจสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมก็ติดต่อมาตามเบอร์โทรที่ให้ไว้เลยนะคะ MU4902 ค่ะ เหมาะกับงานไร่ค่ะ งานนาก็ลงได้ค่ะ แล้วแต่สภาพพื้นที่นะคะ ค่ะ ฝากคูโบต้าบ้านดุงด้วยนะคะ มีทุกรุ่นทุก แบบนะคะ มือหนึ่งมือสองสนใจแบบไหนก็ติดต่อมาได้เลยค่ะ จ้า หากลูกค้าท่านใดสนใจนะคะ ฝากเบอร์นะคะ เบอร์ก้อยจ้า 0982057355 จ้า ID Line จ้า 0980383651 จ้า รีบๆติดต่อมานะคะ เซลก้อยรออยู่จ้า ขอบคุณจ้า สวัสดีจ้า บ๊ายบาย